เดี๋ยวเพิ่งกดเดี๋ยวเพิ่งกดยังไม่สองทุ่ม พร้อมนะเราพร้อมนะ เจียนหมอ อ่าอ่า พร้อมนะพร้อมนะ โอเคไป เลือดใครเยอะกว่ากูวะ อีอีดิอีดิ โจกาอีโจ มาช่วยพี่หน่อย โอ้ไม่ได้ตายปะ ปล่อยเลยปล่อยเลยไปเราไปลงไปช่วยนะ ขึ้นมาอีกรอรออี ไม่เป็นไรปล่อยพี่ตายเลยเลือดน้อย ตัดตัดตัดมาตัดมาตัดมา ช่วยพี่ข้างล่างคนหนึ่ง สวย นำนะนำนะนำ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 ขึ้นบนมาขึ้นบนมา ปล่อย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 พี่ ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ตาย คิวอัดกำแพงได้เนี่ยเมื่อกี้ มุมนี้เกือบตายแล้วนะ โอ้โหเฮียติดศพ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ออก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 ขึ้นบนมา ไม่เป็นไรรอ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  วิ่งมาหาตรงเพื่อนวิ่งมาหาตรงเพื่อนวิ่งซ้ายออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายมา เฮ้ยจับ สี่ตัวสี่ตัว หลงกันเนี่ย ออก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 มาออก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 มา หายกูเกือบตาย ตัดทิ้งไปเลย เข้าพี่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 ตาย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  เขาน่าจะลกนำนะ เลยกล้าเล่นไปเลยกล้าเล่นไปเลยไม่เป็นไรยังไงก็ไม่แพ้แล้วกล้าเล่นเลยเล่นขู่เลย เล่นขู่ไปเลยเล่นขู่ไปเลย รอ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 ไอ้เย็นรอพี่ เดี๋ยวตาย อย่าบังพี่ไว้ สิบตัวสิบตัว ใจเย็นเลย เอ้าไอ้เฮียเข้าทีมกูจะพามันพุ่ง สวย ข้างบนเอาข้างบนเอาข้างบนเอา นิ่ง ออกมาเลยออกมาแล้ว มามามาพี่เอง อ่าเฮ้ยกูเกือบติดเบิ้ลนี้ <laughs> ดีนะมันกดคิว ออกมาออกมาออกมา เอาไหนไหนใครแบกพูดดิไหนใครแบก ไหนไหนใครแบกเขาพูดก่อนไหนไหนใครแบก เฮ้ย ไหนใครแบก เล่นมา แมตช์นี้แมตช์ที่สามเอ้ยแมตช์นี้แมตช์ที่ห้า พี่ที่หนึ่งสี่ตานะใครแบกนะ